อยู่ไสล่ะ
เป็นกำลังใจ
ออกมาเลยแม่
เฮานะครับ ในเวลานี้นะครับก็เคลื่อนขบวนต้นผ้าป่านะครับ มาถึงโรงเรียนแล้วนะครับก็ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ มาร่วมกันในเช้าของมื้อนี้นะครับ เริ่มต้นมากับพี่น้องมา มากหน้าหลายตานะครับ มาแล้วก็หา จับจอง โต๊ะที่นั่งนะครับ ตามอัธยาศัยก่อนนะครับ ถือว่าเป็นบ้าน เป็นเฮือนของเราเองนะครับกลับขึ้นมาสู่บ้านเก่าโรงเรียนเก่าที่เราเคย ได้เราได้เรียนนะครับเรียนไปเรียนบ้างนะมื้อนี้นะตะกี้เป็นเด็กน้อยก็ได้นะครับ มื้อนี้นะครับก็เป็นกำหนดการทั้งสามชุมชนนะครับพี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงญาติสนิทมิตรสหายจากต่างจังหวัดนะครับ ก็ ได้บอกบุญบอกกุศลกันมานะครับร่วมกัน มาเป็นต้นดอกเงินนะครับมาร่วมกันเพื่อ เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกๆนักเรียนนะครับ ลูกหลานพ่อคุณละครับตกรุ่นหลานรุ่นเหลนมาแล้วนะครับโรงเรียนของเรากับเรียนต้อนรับพี่น้องอยู่ตั้งด้านนี้นะครับพี่น้องหิวก็เริ่ม ทยอยนะครับ เอาออกไปหาสู่กันกินก่อนนะครับถือว่าเป็น งานเป็นบุญบ้านกับของนะครับพี่น้องเด้ออะไรขาดตกบกพร่องนะครับก็ย่างซอยกันนะครับ เบิ่งเอานะครับแล้วก็ย่างมาหยิบมาจับไปสู่กันกินนะครับ พออีกจักหน่อยนึงนะครับก็สู่เข้าสู่พิธีการทางสงฆ์จักหน่อยนึงนะครับ เพื่อกล่าวถวายต้นดอกเงินนะครับ ตรงนี้นะครับก็ได้รับความเมตตาจากพระมหาประพลธนธรรมโมนะครับ วัดบ้านของเรานะครับที่ได้ออกมาเป็น ประธานฝ่ายสงฆ์นะครับในการรับต้นดอกเงินนะครับก็ขอให้พี่น้องพักผ่อนตามอัธยาศัยไปก่อนนะครับช่วงนี้ อีกสักครู่หนึงนะครับพระคุณเจ้าเดินทางมาก็จะเข้าสู่พิธีทางการศาสนาสักคราวหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะได้ มวลได้เชิญกันกับท่าน เวทีที่ได้จัดเตรียมไว้นะครับปีนี้ก็เป็นปีต้นฤดูเก่านะครับ ว่าที่หาหมอลำก่อนสิ่งมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็งานหลายติดหลายนะครับ ก็เลยหายากนะครับก็เลยเป็นเรื่องที่เรานะครับปีนี้นะครับ ขณะนี้พระคุณเจ้าก็เดินทางมาถึง พิธีงานของเขาแล้วนะครับ พี่น้องก็ได้จัดเตรียมนะครับ ได้จัดเตรียมต้นดอกเงินไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับในช่วงนี้ติดต้นดอกเงินนะครับเตรียมซ่องนับซ่องไว้นะครับเพื่อที่จะได้ต้นถวายนำทรง เพื่อถวายพระพุทธเจ้าก่อนนะครับก่อนที่เราจะส่งมอบให้กับทางโรงเรียนนะครับเพื่อเป็นทุนการศึกษาในครั้งนี้นะครับ ครับขยับ ผมกบาอยู่แดดนะครับ ก็การขยับโต๊ะหาเก้าอี้นั่งเลยเด้อ ของน้อง บ้านของเราซอยกันนะครับมองได้ห้องมองได้ยับต่อไปนะครับจะมาดนตรีมาก็ยับต่อเวที